สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้พระดีๆกับ1นาที1นาทีกับพระดีๆนะครับ กับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ วันนี้เอามาให้ดูกัน ชัดๆบางคนบอกว่าเนื้อเงินไม่มี นะครับ มีนะครับนะในหนังสือมีลงนะครับอันนี้เป็นพิมพ์5ชายนะครับ5ชายนะครับนี่ครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินเลยนะครับ เนื้อเงินนะครับ ไม่ผสมนะครับ เนื้อเงินดูตูด นะครับ ดูตูดดูนะครับ โดยรวมนะครับ นี่ครับความเก่านะครับ นี่ครับความเก่า ครับ ผมเพิ่งได้มานะครับนะมีบุญได้มา1องค์นะครับส่วนผมเจอครับเป็นเจอพวกเนื้อสำริดและส่วนใหญ่นะครับนะและส่วนใหญ่ นะ ครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเนื้อเงิน นะครับ พิมพ์5ชายนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับนะ หลวงพ่อเงินท่านชื่อเงินนะครับ เนื้อเงินต้องมีวิธีการสร้างต้องมีนะครับ ต้องมีนะครับ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สภาพใช้นิดหน่อยนะครับ สภาพใช้นิดหน่อย นะครับ ครับให้ดูครับ1นาที1นาทีกับพระดีๆ กับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ